เจ๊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  โอ้โอ้ no phone No phone. What's that? What's that?
ว้าวว้าวว้าว
พ่อเราต้องถึงบ้านแล้วเหรอ ตาบ้านตายพ่อตาสู้สู้พ่อตามาสู้ตายพ่อตามาสู้ตาย
นั่นแหละ พ่อจ๋าสู้สู้พ่อจ๋าสู้ตายพ่อจ๋าไว้ลายสู้
พ่อตาชื่อนาง พ่อตาชื่อนาง
ตั้งชื่อเหรอ
พ่อตาชื่อนาง
ชื่ออะไรอ่ะ
ไม่ใช่คนที่บอกว่า ถึง ถึงเรื่องนี้ พ่อตาถึงยัง
ใกล้ถึงแล้วค่ะ
ได้หรอ เพราะตอนนี้อยู่ในคอนเต็ม
โอ้ย โอ้โห โอ้โห
พ่อเกิดอะไรขึ้น พ่อเกิดอะไรขึ้น
ไม่ เบี่ยงมาไม่ดูเลยอ่ะ โอ้โห
ตำรวจจะมาจับเขาปะเนี่ย พ่อเกิดอะไรขึ้น
ฮะดูน้องก่อนนะ
พ่อเดี๋ยวหนูล็อกประตูให้
เออ
พ่อไปชนเขาเหรอ
เขาว่าปาดหน้าพ่อพ่อไอ้นี่เลย
พ่อเบรกเหรอ
อืม
พ่อเบรกเบรกแล้วเขาก็หล่นพ่อเบรก
ใช่เออขอโทษขอโทษฮานะดูน้องก่อน แป๊บนึงแป๊บนึง
เราจะให้เจ็บ พ่อเรียกรถพยาบาลพ่อเกิดอะไรขึ้นอ่ะ พ่อ พ่อเกิดอะไรขึ้น พ่อไปช่วยเขาพ่อช่วยเขาเหรอใช่เพราะว่าพ่อชนเขาอ่ะพ่อชนเขาเหรอใช่เขาว่าเบรก พ่อเบรก ใช่ชนเขาพ่อเหรอ พ่อชนพ่อเหรอใช่เขาชนพ่อเพราะเขาไม่เบรกกับพ่อเบรก และเขาก็หล่นมาเองอ่ะ คุณคิดว่าเขาไม่น่ารักไหม ใช่ไม่น่ารักสิ น่ารักเหรอ น่ารักสิน่ารักเนาะเดเด้น้ำไม่ตก อุ้ยน่า